สวัสดีครับนี่นะครับโตโยต้ารีโว มาแก้ยางกินในนะครับตามผมมาจาก TikTok เขาจะบอกตั้งมาแล้วพี่มานี่หน่อย พี่ตั้งศูนย์มาแล้วใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
กินซ้ายหมดเลยเอ้ยกินทั้งกินซ้ายกินยางหมดเลย
ใช่ครับผม ใช่ครับ
แล้วดูใน TikTok มาทำกับผม
ใช่ครับพี่
เดี๋ยวผมจะปรับให้อันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะครับแค่ตั้งศูนย์จบ ผมจะปรับตัวนี้ให้นะครับลูกเบี้ยว ดูค่าเดิมพี่เข้ามา ซ้ายติดลบ 0.5 ขวาติดลบ 0.8 คัตเตอร์อยู่ 0.28 ข้างนี้ 27 นี่รถไหลซ้ายกินซ้าย แล้วก็กินยางด้านใน เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวผม รีวิวให้ดูใหม่ว่าค่าที่ผมปรับเป็นยังไง รอดูกันต่อครับ นี่นะครับผมทำการปรับไปแล้วนะครับข้างซ้าย มาแล้วนะครับค่าข้างขวายังปรับไม่เสร็จนะครับ นี่ครับจะปรับให้ นี่ครับจุดที่ปรับไม่ต้องแก้อะไรมากนะครับ รีโวยีราฟแคะ ตัวนี้ครับ นี่ครับ ไม่ต้องใช้ตัวหนุนตัวรองอะไรงั้นครับ ใช้แค่สมองพอครับ นี่ ดูครับ มาแล้วครับ ค่าสวยแล้วครับ รถไม่กินซ้ายด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ ปรับมา นี่ครับ นี่ครับ ไม่มีกินซ้ายนะครับบอกไว้ได้เลยรับประกัน นี่ครับกับโตโยต้ารีโวทรงยีราฟแคะนะครับ ล้อ ตรงนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ